สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับของ Air Carrier นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น Carrier Copper 8 นะครับ รหัสรีโมทนะครับ รหัสรีโมทจะเป็น YKR-H slash นะครับ แล้วก็ 101E นะครับผมเป็นโมเดลตัวนี้นะครับผมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ใช้รีโมทที่มีหน้าตาเหมือนกับผมนี่นะ สามารถเอาวิธีการใช้งานนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมติดตั้ง Air Carrier นะครับ Copper 8 ไปแล้วเนี่ย ผมก็แรกๆผมมาเล่นนี่ผมก็งงอยู่พักใหญ่เลยนะครับ กว่าจะเล่นกว่าจะเข้าใจทุกๆปุ่มนะ ก็เล่นเป็นอาทิตย์อยู่นะครับ สรุปตอนนี้เข้าใจเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมาสาธิตให้ฟังกันว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับผมแต่ละปุ่มนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของหน้าจอก่อนนะครับ ว่าหน้าจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมครับในส่วนของหน้าจอนะ ตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยเขาจะดีอย่างนะครับรีโมทรุ่นนี้มันจะมีไฟนะครับนี่เวลาเรากดไฟมันจะขึ้นมานะครับผมนะครับ หน้าจอเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโหมดนะครับ ตอนนี้ผมเปิด cool อยู่นะ ก็คือใช้โหมดแอร์อยู่นะครับผม แล้วก็มีโหมด auto นะครับ แล้วก็มีโหมด dry นะครับผมนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับ ที่เห็นมีลูกศรชี้อยู่นะ ตรงนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยพัดลมเนี่ยมันก็จะแรงเบานะครับ เป็น low medium high แล้วก็มี auto นะครับผมนะครับ ก็มันจะสามารถเลื่อนเปลี่ยนระดับได้นะครับผมนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย นะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวอุณหภูมินะที่เราตั้งนะครับผม แล้วตัวรีโมทจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้เล็กๆนะครับไอ้ปุ่มตรงนี้เล็กๆ ก็คือตอนนี้รีโมทเราทำการเปิดเครื่องอยู่นะครับ หรือว่าแอร์เนี่ยทำการเปิดอยู่นะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าเซตอยู่ข้างบน ก็คือตอนนี้เราเซตไว้ที่ 27 องศานะครับผมนะครับ เวลาเรากดเนี่ยนะครับ ที่ตัวแอร์นะรุ่นนี้แอร์เนี่ยด้านขวามือเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตัวเลขบอกนะครับ เวลาเรากดนะครับ เวลาเรากดเปลี่ยนเนี่ยแล้วเลขที่หน้าเครื่องมันก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เลขตรงนี้มันไม่ได้บ่งบอกถึงอุณหภูมิห้องนะ มันเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับผมนะครับ โอเคครับ ภายในหน้าจอมันก็จะมีประมาณนี้เองนะครับผมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของปุ่มนะ เดี๋ยวผมจะไล่จากข้างบนนะลงข้างล่างนะครับ ปุ่มแรกเลยก็คือเป็นปุ่มนี้เอาไว้เปิดปิด ถ้าเรากดเนี่ยแอร์มันจะปิดนะครับผมนะครับ ส่วนซ้ายกับขวาตรงนี้เป็น temp นะหรือว่า temperature หรือว่าอุณหภูมินะครับ ก็คือเราสามารถปรับให้ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เป็นอุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูงอะไรก็อันนี้แล้วแต่พี่ๆท่านไหนจะไปปรับตั้งนะครับ ต่อมาก็เป็นโหมดนะครับ โหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 โหมดนะ จะมี auto นะครับ แล้วก็ cool แล้วก็ dry dry นี่ก็เอาไว้ใช้แบบช่วงที่เป็นอากาศแห้งๆเนาะ ก็ใช้โหมด dry ก็ได้นะครับผมนะครับ แต่ปกติแล้วเราก็จะปรับไปที่ cool นะ ถ้าพี่ๆท่านไหนเปิดแอร์แล้วแอร์ไม่เย็นเนี่ยให้เรามาสังเกตตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงลูกศรนี่นะ ให้มันชี้อยู่ที่ cool นะ ไม่ใช่ว่าไปกดแล้วลูกศรไปชี้อยู่ auto หรือว่าไปชี้อยู่ dry อันนี้ไม่ใช่นะครับ แอร์ก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับผมนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ปุ่มตรงกลางตรงนี้เป็น High Power High Power เนี่ยถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ พอผมกดปุ๊บเนี่ยนะครับ สังเกตตัวนี้ครับ พัดลมเนี่ยมันจะเร่งแรงสุดเลยนะ แล้วก็จะมีเสียงลมนะครับ ออกมาจากที่ตัวแอร์แรงขึ้นมาแล้วฟู่ออกมาเลยนะครับ ถ้าเรากดอีกทีก็คือกลับมาโหมดปกตินะครับผมนะครับ เอาไว้เวลาที่เราต้องการแบบ เปิดแอร์ใหม่ๆ แล้วต้องการให้มันเย็นจัดไปเลยนะ แล้วก็กดปุ่ม High Power ไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวพอแอร์มันได้ อุณหภูมิที่คงที่แล้วเนี่ยเขาก็จะถอยมาโปรแกรมที่เราตั้งไว้ปกติแบบนี้เองนะครับผมนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มแฟนนะ แฟนเนี่ยก็คือเอาไว้เลือกความแรงนะของพัดลมเนี่ยนะครับ ถ้าผมกด High ลมมันก็จะแรงนะครับเนี่ยนะครับเป็น auto นะ ถ้ากดไม่ขึ้นเลยมันจะเป็น auto นะครับ ถ้ากดอันนี้ก็จะเป็น low นะครับ แล้วก็เป็น medium นะ ระดับปานกลางนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น sleep นะครับ sleep ก็คือว่าถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวประมาณสัก ทำงานไปประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ย ตัวคอมเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาเองนะครับผม เป็นการประหยัดไฟนั่นเองนะครับผม เวลาเราหลับไปแล้วเงี้ย สัก 3-4 ชั่วโมงอ่ะ แอร์เขาจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้นมาแล้ว มันจะช่วยให้เราประหยัดไฟนะ เพราะว่าตอนที่เราหลับเนี่ย ขณะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกตัวแล้วว่ามันจะร้อนหรือว่าเย็นนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่หน้าเครื่องด้วยนะ ถ้าเป็น Copper 8 เนี่ยหน้าเครื่องเนี่ยนะครับ ตัว display ด้านขวามือตัวเลขเนี่ยนะครับ มันจะดับไปนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นปุ่มนี่ครับ ปุ่มปรับหน่วยนะ เป็นองศากับฟาเรนไฮต์นะครับ นี่แค่นี้นะครับ 27 องศากับ 81 ฟาเรนไฮต์นะครับ นี่นะ ก็ใช้ปรับตรงนี้นะครับ ที่หน้าเครื่องก็จะเปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนเป็น 81 กับ 27 นะ เห็นไหมนะครับ ต่อมานะครับเป็น display ตรงนี้เป็นแค่การปิดเปิดไฟที่หน้าเครื่องนะครับ ถ้าผมกดอีกทีนึงเนี่ยไฟมันจะติดนะ ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งไฟมันก็จะดับนะครับ ตัวเลขที่แสดงผลหน้าเครื่อง มันจะดับไปเอาไว้ปิดเวลานอนนะครับ จะได้แสงไม่แยงตานะครับผมนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มสวิงนะ สวิงใบเดี๋ยวพอผมกดนะครับ จะสังเกตได้ว่าใบพัดที่เครื่องนะมันจะสวิง ขึ้นลงนะครับเนี่ยนะ ตอนนี้กดแล้วนะ เนี่ยใบมันก็จะสวิงขึ้นไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมันก็จะสวิงลงมานะครับผมนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงก็คือหยุดนะครับ ตอนนี้หยุดแล้วนะครับ ก็คือเป็นสวิงขึ้นลงนะ แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นสวิงซ้ายขวานะ คือ Copper 8 ที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีใบข้างในที่สวิงซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผมนะครับ ถ้ากดปุ๊บมันก็จะสวิงซ้ายขวาเหมือนกันทำงานเหมือนตัวสวิงขึ้นลงเนี่ยนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่ม iFill นะครับ ปุ่ม iFill ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นปุ่มที่เอาไว้วัดอุณหภูมิห้องนะ หรือว่าอุณหภูมิที่ตัวรีโมทตัวนี้ไปอยู่นะครับ เพราะว่าในภายในตัวรีโมทตัวนี้เขาจะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ข้างในนะ นี่เป็นตัววัดอยู่นะครับ ตัวนี้นะถ้าเรากดทีนึงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิห้องอยู่เท่าไหร่นะ เห็นไหมตอนนี้อยู่ 33 องศานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่อยู่บริเวณรีโมทนะครับ อยู่ 33 องศานะครับ ก็จะมีรูปคนบอกด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ ก็คือออกมาหน้าเดิมนะครับผมนะครับ คือพูดง่ายๆสามารถเอารีโมทเนี้ยไปวัดอุณหภูมิห้องได้นะครับ ในบริเวณที่รีโมทนั้นอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มบริการนะ ผมขอเรียกว่าเป็นปุ่มบริการแล้วกันนะครับ ปุ่ม anti frost เนี่ยก็คือเวลาที่เราปิดแอร์นะครับ ถ้าเรากดไปทีนึงนะเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้จะกดไม่ได้นะ ต้องกดตอนปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ คือถ้าเรากดปุ่มนี้ไว้นะครับ ตั้งให้มัน on ไว้เวลาตอนที่เราปิดแอร์นะครับ ทุกครั้งเนี่ยแอร์มันจะยังไม่ปิดเลยนะ พอเวลาปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยคอมเพรสเซอร์หยุดทำงานแล้วแต่พัดลมข้างในยังไม่หยุดครับ เพราะว่าเขาจะเป่า ให้คอยล์เย็นนะครับ ไล่ความชื้นออกมาให้หมดนะ จะลดกลิ่นได้นะครับ ตัวนี้จะสามารถลดกลิ่นอับของแอร์ได้แล้วปุ่มนี้นะครับ ส่วนปุ่ม Eco นี่ก็คือเป็นปุ่มประหยัดไฟนะ เนี่ยถ้าผมกดนะครับ มันก็จะประหยัดไฟ นะครับ แต่อันนี้ผม ไม่ได้ใช้นะ ผมก็ปิดไปนะครับผมนะครับ ปุ่ม iClean นะครับ iClean ตัวนี้ก็กดไม่ติดเหมือนกันนะ ตัวนี้จะกดมันดังติดๆนะครับ แต่ว่ามันจะกดได้ตอนที่เราปิดเครื่องนะ เดี๋ยวนี้ผมสาธิตให้ดูด้วยนะครับผมนะครับ ส่วน timer นี่ก็คือถ้าเราเปิดเครื่องอยู่นะ เนี่ยครับ ถ้าเรากดปุ๊บมันจะขึ้น off นะ ก็คือเนี่ยครึ่งชั่วโมงมันจะปิดนะครับ ถ้าต้องการเซตก็กด timer อีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมาย off ขึ้นมาตรงนี้ก็คือเราตั้งเวลาปิดไว้ที่ครึ่งชั่วโมง ถ้าเรายกเลิกก็กดอีกทีนึงแค่นี้ครับ สมมติผมจะตั้ง1ชั่วโมงใช่ไหม ผมก็กดตรงนี้แล้วปรากฏเลื่อนที่ temp เป็น1ชั่วโมง แล้วผมก็กด timer อีกรอบหนึ่งเป็นการยืนยันนะครับ นี่ นะครับ ถ้าแอร์เปิดอยู่เรากดมันจะเป็นปิดนะ ตั้งปิด แต่ถ้าแอร์ปิดอยู่นะครับ แล้วเรากดเนี่ยมันจะเป็นตั้งเปิดนะ สลับกันนะครับ แค่นี้นะครับ ตั้งเหมือนกันนะครับ แล้วถ้ายกเลิกก็คือกดปุ่ม timer อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันการทำงานทั้งหมด แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเซต2ปุ่มนี้นะครับ ผมจะปิดแอร์ผมนะ ตอนนี้แอร์ผมปิดแล้วนะครับ สังเกตนะ ตอนนี้ผมเปิด anti fog อยู่นะครับ แอร์ผมจะยังไม่ปิดใบนะ สังเกตที่ใบตัวที่เป็นใบบังนะ ใบเบี่ยงลมของแอร์เนี่ย มันจะยังไม่ปิดนะ ตอนนี้มันมีลมออกมาอ่อนนะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วถ้าผมกดตรงนี้นะครับ ยกเลิกไป มันจะมีเสียงปิ๊บปิ๊บ5ครั้งนะครับ ตอนนี้ยกเลิกไปแล้ว แล้วใบก็จะหุบเข้าไปเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวผมเปิดไว้นะครับ เครื่องผมนะ เพราะว่า ผมว่ามันมีประโยชน์นะ เวลาที่เราปิดแอร์แล้วเนี่ย มันไม่ปิดไปเลยเนี่ย มันสามารถช่วยไล่ความชื้นในคอยล์เย็นออกได้นะครับ ผมก็จะเปิดไว้ นะครับ มันจะกระพริบ5ครั้ง นี่ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ clean เนี่ย ต้องปิดเครื่องก่อนนะ ถึงจะกดใช้งานได้ เดี๋ยวผมกดตัวนี้มันจะขึ้น CL ที่หน้าเครื่องนะครับ 1 2 3จะขึ้น CL แล้วสังเกตที่หน้าเครื่องมันจะขึ้น CL แบบนี้เลยนะครับผมนะครับ ก็คือตอนนี้เขาจะเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการcleaning ตัวเองนะครับ เป็นโปรแกรม cleaning ตัวเองนะครับ เนี่ยนะ เขาจะ clean อยู่ประมาณอ่านในคู่มือประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับ เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราใช้งานไปสัก2อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งก็ทำสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่นี่คือผมไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวผมใช้วิธีการถอดมาแล้วก็ล้างแอร์เอานะครับผมนะครับ นี่นะ ผมปิดไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดแอร์นะครับ นี่ครับ โอเค ผมเปิดแล้วนะครับ ก็ วิธีการใช้งานทั้งหมดก็ฟังก์ชันทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มต่างๆ ผมก็พยายามอธิบายให้ละเอียดมากที่สุดนะครับผมนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับหวังว่าพี่ๆท่านไหนที่กำลังงงเกี่ยวกับการใช้งานรีโมทของ Carrier รุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นรีโมทซีรีส์ YKR-H/101E นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูคลิปผมได้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว